วิธีการจองคิวทำใบขับขี่ เริ่มต้น เราค้นหาจากเว็บไซต์จองคิว Dlt Smart Queue เมื่อเข้าสู่หน้านี้ช่องแรก แตะไปที่คนไทย ถัดมาเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราเป็นคำนำหน้า ช่องถัดไปใส่ชื่อ ส่วนช่องด้านล่างจะเป็นนามสกุล เมื่อกรอกถูกต้อง ก็จะเป็นช่องที่จะต้องใส่วันเดือนปีเกิด อันดับแรกใส่วันก่อน ตัดต่อไปเดือน แล้วก็ถัดไปเป็นปี พ.ศ. เลื่อนถัดมาจะเป็นช่องที่จะต้องกรอกเลขบัตรประชาชน เลขบัตรประชาชนของเรามี 13 ตัวนะ ตรวจสอบให้ถูกต้องทั้งหมด ค่อยเลื่อนถัดไปเป็นช่องที่จะต้องเป็นเบอร์โทรของเรา ส่วนอีก 2 ช่องคืออีเมลและ ID Line ผู้ใดที่สะดวก สามารถที่จะใส่ได้ ใครไม่พร้อมก็ยังไม่ต้อง ในกรณีนี้เราจะลองไม่ต้องใส่ ถัดไปจะเป็นการกำหนดรหัสผ่าน รหัสผ่านจะมี 2 ช่องนะ ช่องแรก แล้วก็ช่องด้านล่าง ใส่ให้ตรงกัน รหัสผ่านจะมีทั้งหมดไม่ต่ำกว่า 6 ตัว ประกอบไปด้วยตัวอักษรอย่างน้อย 1 ตัว ตั้งแต่ A ถึง Z จะเป็นพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ก็ได้ เสร็จแล้วยืนยัน ติ๊กจงช่องยอมรับเงื่อนไข เสร็จแล้วติ๊กตรงลงทะเบียน เป็นการเสร็จสิ้นการลงทะเบียนสำเร็จ แล้วก็ปิดหน้า มาเข้าสู่ระบบการขอจองคิว ช่องแรกที่จะต้องกรอกก็คือเลขบัตรประชาชน 13 หลักของผู้จอง ช่องถัดไปด้านล่างจะเป็นรหัสผ่าน บางกรณีหรือบางท่านอาจจะมี แอป DLT Smart Queue ไว้อยู่แล้ว แต่บังเอิญ อาจลืม ฉะนั้นต้องไปแตะที่ Reset รหัสใหม่ สามารถสร้างรหัสขึ้นมาใหม่ก็ได้นะ จากนั้นมาเลือกสำนักงานขนส่งณตอนนี้ เราอยู่หัวหิน เราจะเลือกสำนักงานขนส่งที่ใกล้และสะดวกที่สุดก็คือสำนักงานขนส่งสาขาปราณบุรี แตะไปที่งานใบอนุญาต และก็เลือกประเภทใบขับขี่หรือใบอนุญาตขับรถ ก็คือใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล ต่อไปเลือกประเภทการเข้ารับบริการ ณ ตอนนี้เราจะเลือก หนังสือรับรองจากโรงเรียนสอนขับรถ แต่ถ้ากรณีใครที่ไปทำใบขับขี่ด้วยตัวเองแตะที่ช่องแรก จากนั้นเลื่อนถัดมา กรณีของเราใช้หนังสือรับรองให้แตะ สี่เหลี่ยมตรงช่องด้านล่าง แล้วก็มายืนยัน หน้าถัดไปก็จะเจอ2ช่องที่จะบอกว่าหนังสือรับรองผ่านการอบรม 15 ชั่วโมง เราแตะตรงนี้ แต่ถ้ากรณี ใครที่ผ่านการอบรม 5 ชั่วโมงเพื่อจะไปสอบเองก็แตะในช่องที่สอบ ถัดไปก็จะเป็น เลือกวัน และเวลาที่เราจะต้องไปทำใบขับขี่ สีเขียวแสดงว่าเป็นคิวที่ว่าง สีแดงเป็นคิวที่ เต็มนะส่วน สีดำจะเป็น หยุดทำการหรือยังไม่ให้บริการนะ แล้วก็เลือกเวลา 8 โมง 9 โมง 10 โมงแล้วแต่สาขาพื้นที่ ว่าจะเปิดให้รับบริการในแต่ละช่วงเวลา ไม่เหมือนกัน เสร็จแล้วเรามายืนยันการจอง ดูรายละเอียดให้พร้อมอีกทีนึงก่อนว่าตรงกันไหมเสร็จแล้วยินยอม มาก็จะขึ้น QR Code ให้เราได้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง วันเวลาแล้วก็หลักสูตรที่เราไปถูกต้อง แล้วก็สาขาที่จะไปถูกต้องไหม แล้วก็สามารถที่จะตรวจดูเอกสารที่จะต้อง เตรียมพร้อมที่จะไปในการ ทำใบขับขี่ เราจะไม่มีการ walk in เข้าไปเหมือนเมื่อก่อนแล้วฮะ ตอนนี้ต้องใช้วิธีการจองคิวออนไลน์ เอกสารที่ต้องเตรียมพร้อมไป จากโรงเรียนก็มีพร้อมให้อยู่แล้วก็คือหนังสือรับรอง และก็ ใบรับรองแพทย์ ส่วนที่ต้องเพิ่มเติมจากนั้นก็คือ บัตรประชาชน และค่าธรรมเนียมสำหรับรถจักรยานยนต์ชนิดชั่วคราว 105 บาท รถยนต์ ชนิดชั่วคราว 205 บาท ส่วนหน้าสุดท้ายที่เราจะต้องเจอนี่ก็คือ เราสามารถที่จะ ยกเลิกคิว เปลี่ยนแปลง คิวของเราได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ